แฟนหงแดงคิดยังไงกับผลงานของหงแดงลิเวอร์พูล มีลุ้นท็อปโฟร์เต็มตัว นูนเยสน่าเป็นห่วงมาก ก่อนเกมการแข่งขันเชื่อว่าแฟนบอลคงคิดหนักว่าลิเวอร์พูลจะสู้ไหวหรือเปล่า เพราะสถิติของนิวคาสเซิลในการลงเล่นพรีเมียร์ชิพฤดูกาลนี้ มีสถิติที่ดีเอามากๆ พอลงเล่นไป ยี่สิบสาม นัด แพ้เพียงแค่หนึ่งนัด แต่พอเอาเข้าจริงเกินคาด ลิเวอร์พูลไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สองศูนย์ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าผลจากการเอาชนะเอเวอร์ตันมาทำให้บรรยากาศในทีมมันเปลี่ยนไป นักเตะเริ่มกลับมามีความมั่นใจและทุ่มเทเพื่อทีมมากขึ้น นักเตะที่ฟอร์มออกทะเลไปไกล ก็เริ่มกลับมาเข้าฝั่งอีกครั้ง นักเตะตัวหลักก็ทยอยกลับมาลงสนาม หลังจากที่บาดเจ็บไปนาน ส่วนนักเตะใหม่ๆอย่างนูเนสและกาโป้ก็ยิงประตูได้ มันเป็นสัญญาณเตือนไปให้กับสโมสรอื่นๆว่าพวกเขากำลังกลับมา จากที่หลุดโผในการลุ้นท็อปโฟร์ก็กลับมามีลุ้นแบบเต็มตัวอีกครั้ง เพราะยังมีแมตช์การแข่งขันอีกหลายนัด ให้ลงฟาดแข้ง ถึงตอนนี้เชื่อได้ว่าแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกคนกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น ลิเวอร์พูลก็ไม่ต่างอะไรกับปลาที่ได้น้ำใหม่ หลังจบเกมที่เจอทางด้านสาลิกาดง ทุกคนมีรอยยิ้มแม้กระทั่งคนสำคัญ ที่พาทีมเอาชนะอย่างเจอร์เก้นคล็อปก็กลับมายิ้มได้สักที แมตช์การแข่งขันที่เหลือจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเขากลับมาแล้วจริงหรือไม่ อันนี้ต้องรอลุ้นกันไปนัดต่อนัด แต่ก็ยังคงมีความน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน กับการบาดเจ็บของนูเยส อย่างไรก็ตามก็ขอให้เจ้าตัวไม่เจ็บหนัก เพราะตอนนี้ฟอร์มเจ้าหนูคนนี้กำลังมา แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง กับฟอร์มการเล่นสองนัดที่ผ่านมา พอใจกับผลงานกันหรือเปล่า เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ยังไงก็เชียร์หงแดงลิเวอร์พูลกันต่อไป เอฟ เอส จี ยืนยันไม่ขายลิเวอร์พูล จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของทีมหงแดงลิเวอร์พูลออกแถลงการเน้นย้ำถึงแผนการลงทุนของ Fenway Sports Group โดยยืนยันว่าไม่ได้ต้องการขายสโมสรแต่อย่างใด เอฟ เอส จี ยืนยันว่าพวกเขากำลังมองหานักลงทุน ซึ่งเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะขายสโมสรท่ามกลางความสนใจจากกาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย เยอรมันและอเมริกา อย่างไรก็ตามล่าสุดเฮนรี่เจ้าของทีมและผู้ก่อตั้ง เอฟ เอส จี ยืนยันไม่ได้ต้องการขายลิเวอร์พูลหลังจากที่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรตั้งแต่ปี สองพันสิบ ในราคา สามร้อย ล้านปอนด์ ผมรู้ว่ามันมีการสนทนาและคำพูดมากมายเกี่ยวกับลิเวอร์พูล แต่ผมยังยึดถือข้อเท็จจริง เราเพิ่งสร้างกระบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่อย่างที่เป็นทางการเท่านั้น เราจะอยู่ในอังกฤษต่อไปหรือไม่ ไม่ เราจะขายลิเวอร์พูลหรือไม่ ก็ไม่อีก เรากำลังคุยกับนักลงทุนเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอยู่หรือไม่ ใช่ จะมีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นไหม ผมเชื่ออย่างนั้น แม้มันจะไม่ใช่การขาย เราขายอะไรในช่วงเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาอย่างนั้นหรือ
สเตฟาน ไบเซติชซีเนียร์คุณพ่อของสเตฟาน ไบเซติชกองกลางดาวรุ่งลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าลูกชายของเขาเคยเกือบย้ายไปอยู่กับอริตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาเซติชก้าวมาเป็นกำลังสำคัญให้กับเจอร์เก้นคล็อปตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม และคาดว่าเขาจะได้รับโอกาสประเดิมตัวจริงในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับเรอัลมาดริดคืนนี้ด้วย อย่างไรก็ตาม บาเซติชซีเนียร์คุณพ่อของเขาเปิดเผยว่าสิ่งต่างๆอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากที่แมนยูยื่นข้อเสนอคว้าตัวลูกชายของเขา แม้มองจากลิเวอร์พูลเห็นเขาและติดต่อเราแต่สเตฟานยังเด็กอายุไม่ถึง สิบหก ปีเขายังย้ายไปไม่ได้ ลิเวอร์พูลบอกว่าพวกเราไม่สามารถทำข้อตกลงได้จากนั้นแมนยูก็โทรหาเราพอลิเวอร์พูลทราบเรื่องจึงติดต่อเราอีกครั้งและพวกเขาพยายามทำจนประสบความสำเร็จก่อนเราจะตัดสินใจเซ็นสัญญากับพวกเขา